อ่าขบวนจัดเฉพาะนะทุกคนก็ วันนี้ทางการรถไฟน่าจะได้ไปดูงานอีกเช่นเคยนะครับผม อ่าต้นทางนั้นอยู่ที่กรุงเทพนะครับแล้วก็ปลายทางนั้นจะอยู่ที่ขอนแก่นนะฮะ แต่เส้นทางที่วิ่งเท่าที่ผมทราบมานะเป็น กรุงเทพอ่าฉะเชิงเทรานะครับผมแก่งคอยแล้วก็ เข้าขอนแก่นนะทุกคนก็ตามนี้นะฮะ อ่า อันนี้เป็นตู้ผลิต กระแสไฟฟ้าให้กับขบวนรถไฟนะฮะก็คือจะเป็นตู้แอร์ทั้งหมดเลยนะครับ เป็น เจ อาร์ West Blue Train นะฮะ กล้องสั่นหน่อยขอโทษนะทุกคนก็ <laughs> มันจะ ไม่มีไม้กันสั่นนะฮะทุกคนก็เดินถ่ายกันเลยนะฮะ ไม่รู้ดูรู้เรื่องกันไหมแต่ก็ชมนะฮะ ใครอยู่ตามเส้นทางก็ฝากถ่ายรูปด้วยนะครับผมไม่ได้ถ่ายนะฮะขบวนนี้ อ่า ตามนี้นะทุกคน ตู้สุดท้ายนั้นเป็นชั้นสามนะครับ จริงๆไม่อยากเดินถ่ายเลยทุกคนแต่ก็ นะ เวลามันเร่งรัดก็เลยอยากจะม้วนเดียวจบนะฮะ โอเคงั้นก็ประมาณนี้นะครับทุกคนก็เป็นขบวนรถจัดเฉพาะนะฮะ เอ่อผมไม่ทราบเลขขบวนนะครับผมก็แต่รู้ว่าปลายทางนั้นอยู่ที่ขอนแก่นนะทุกคน